ครับ ขุนไกรยุ่ไฮ่นอนนาครับ กับการใช้ชีวิตในแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยครับ อยู่กับการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนี่แหละครับ ยากอยู่พี่น้อง มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อครับ นี่ก็หัวก็หยุดตกไปก็เลยได้ปล่อยแพะปล่อยแกะออกมาเลี้ยงครับ นี่ก็เกือบ 4 โมงแลงแล้วครับนี่ เบิดมื้อครับ ปล่อยเลี้ยงอยู่นี่แหละครับ <laughs> ข้างคอกแพะนี่แหละครับ แต่ว่าปล่อยออกมากินอยู่ จะกินอยู่ข้างถนนนี่แหละครับ นี่ก็สิอันตรายจักหน่อยครับ เพราะมันกินอยู่ข้างถนนครับ ก็ต้องคอยระวังโบกรถโบกลา เพิ่นที่ขับไปขับมาก็ขอความอนุเคราะห์เพิ่นครับ ให้เพิ่นขี่ช้าๆ จักหน่อยนะครับ ยกมือโบกมือให้เพิ่นครับ เพิ่นก็ให้ความร่วมมือดีอยู่ครับ พอขุนไกรยกมือขึ้นปุ๊บนี่เพิ่นก็สิ จากขี่มาเร็วๆ นี่เพิ่นก็ชะลอชะลอรถให้ครับ หาลางคนเพิ่นก็เปิดกระจกมาทักทายครับ หาลางคนเพิ่นก็เป็น FC ครับ <laughs> พอขี่รถผ่านไปผ่านมาทุกมื้อเพิ่นก็ทักทายครับ เห็นใจ แต่ว่าอันตรายกันครับเนี่ย มันบ่คือหน้าแล้งครับ ถ้าหน้าแล้งเพิ่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวหญ้าแล้วก็ เขาก็ปล่อยลงท่งลงนาได้ครับ ตอนนี้เพิ่นปลูกข้าวปลูกหยังแล้วก็ปล่อยบ่ได้แล้วครับ ลงไปบ่ได้ มันจะลงป่าข้าวเพิ่นครับ เอา ฟ้าวกินเด้อ เร็วเร็วเร็ว มีหยังก็ฟ้าวกินไปก่อน พอได้ฮองท้องกันไปก่อนเด้อมื้อนี้ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ชีวิตของขุนไกร อยู่กับเกษตรกรเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูไป อยู่ใช้ชีวิตมันพอเพียงครับ หากินหาครับ บ่แม่นหากิน 300 400 บ่คือเพิ่น บ่แม่นครับ พอเพียงครับ ใช้ชีวิต ฝากติดตามผลงานขุนไกรหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ